หนึ่งหัว สองหัว หัวสุดท้ายมันกลายเป็นโอเคอ่ะมันสวยว่ะมันสวยว่ะ นี่อ่ะอู้มันลากได้เร็วจังวะแบบ มันกึกไงวะ โคตรไกลนี่อ่ะ1 เม็ด มันดูชิลอ่ะมันไม่ได้ดูเดือดดาลแบบอลังการแต่มันดูชิลแบบเพลินอ่ะ โหเร็วมากนะต่อให้แบบไอ้พวกที่แบบร้องยิงไก่ยิงไก่ยิงเร็วขนาดนี้ยังไงก็ร่วงอ่ะพี่ว่าพี่ดูทรงละ เฮ้ยคิดว่าเหนื่อยหรือเปล่า หายใจแป๊บเนาะ โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII ปึ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บจิ้ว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 เอ๊ะ อะไรของกูวะมันจะประดับปั๊บปุ๊บจิกเดลโยอะไรกันนะกันหนา โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนวันนี้ก็เป็นประเด็นที่พี่โดนเด็กๆด่าพี่เสียใจ พี่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบมาโถมด่าพี่กันขนาดนี้ ถุยไม่ใช่นะครับมันก็เป็นการเข้าใจผิดกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พี่ได้ทำคลิป reaction Are you OK เอยบาวันเอยโบเคนเอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะชอบมีคนเปรียบเทียบแหม Are you ทีไรเนี่ยอวยจังนะพอบาวันเนี่ยด่าตลอดมึงเป็นอะไรวะไอ้ BIKII มึงมันอย่างนั้นมึงมันอย่างนี้สมเพศเอ้ยวันนี้พี่ก็เลยจะมาทำให้พวกน้องๆหนูๆที่ไม่รู้อะไรเลยพวกเนี้ยได้ฉลาดขึ้นมาหน่อยแฮมก็ไม่ได้แซะหรอกนะพวกเองจะได้รู้สักทีว่าวงการ Youtuber เขาแบบพี่น้องกันครับน้องๆเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้า Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วแฮมพวกเองเห็นแชทอะไรหรือเปล่า ไหนใครผิดกันไหนอะไรด่าบาวันโปบาวันเปอร์อะไรเฮ้ยเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรขนาดเจ้าของช่องอะครับน้องนั่นหรือคินนะต้องทำคลิปแล้วพี่ Legend Comeback ได้น้องทำแน่อันไหนเด็ดสุดว่ามาล่าสุดเร็วกว่าทุกอันและอีกอย่างคนทำน้อยด้วยเหมือนเดิมหรือไม่มีเลยพี่ทำตลอดเพราะมันทำยากเฮ้ย ถ้าคนเขาแบบเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆเขาจะแบบคุยกันเหรอวะ ไอ้พวกบางคนมันก็ไม่รู้อะไรเลยมันด่าแต่พี่อะครับที่พี่เสียใจ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหเกินไปหรือเปล่าวะไหนพี่เชื่อว่าน้องๆหนูๆช่องพี่เนี่ยชอบกันนักแหละไอ้แบบ reaction อ่ะเพราะว่าไอ้ BIKII มันตัวตึง reaction มันแบบโอ้ยน่าดูไงเออไหนใคร FC reaction ท่าน BIKII X2 คอมเมนต์บอกพี่หน่อยดิบวกแบบ99มาเลยอะไรแบบเนี้ยบวก99อ่ะเออให้พี่ได้เป็นกำลังใจหน่อยโอเคอ่ะเปล่าแล้วล่าสุดมหาเทพอายุโอเคก็ทักมาหาพี่เหมือนกันว่า ผมนั่งตัดคลิปอยู่ครับคลิปนี้น่าจะดีสุดในระยะ 4-5 เดือนแล้วมั้งพี่เฮ้ยมหาเทพอายุโอเคถึงกับตัดคลิปแบบเวอร์เอ้ยดูดิให้ดูไทม์ไลน์แบบนิดหน่อยตอนนี้คลิปน่าจะอัพไปแล้วใครอยากดูคลิปนี้ก็เหมือนเดิมบวก99มาถือว่าใครบวก99ชอบดู reaction แล้วพี่ก็จะ reaction อายุโอเคด้วยเฮ้ย เป็นยังไงบวกครั้งเดียวได้2คลิปดีขนาดไหนเพราะฉะนั้นอย่าพูดพร่ำทำเพลงกดไลค์ subscribe ช่องพี่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยว่า The Legend is come back Bar 1มันจะเป็นยังไง Let's go
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่ 211 เพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บ 24 Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่2ให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัล1อันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย3,000เฮ้ย3,000ช่องเดียวก็พอ ว้าโย1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลย นี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ1,500 เชลตรงนี้ครับ 3,600 กว่าเพชรนะครับทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ รหัสที่ 2 มาเลยดีกว่าไปเติมครับ โอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน 2 ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับ ว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป 1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน 24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าช่องบาวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฮ่เฮ้ยท่าช้างอยู่ไหน ก็เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยบาวันทักมาหาพี่ตั้งแต่ 2-3 คลิปก่อนแล้วว่าให้ทำ reaction ช่องของบาวันหน่อยแต่ว่า มันติดหลายคลิปมากจริงๆมันมีตารางลงคลิปเยอะมากก็เลยไม่ได้ทำเลย วันนี้มีโอกาสแล้ว Legend is come back เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับทุกคนว่ามันเวอร์ขนาดไหนช็อตที่มันมาโม้กับพี่ในเฟซอะว่ามันเวอร์พี่อะไรแบบนี้พี่ก็อยากจะดูว่าถ้าไม่เวอร์จริงพี่ด่านะหวังว่าคนดูจะเข้าใจแล้วนะคลิปนี้ว่ามันคือคอนเทนต์นะครับถ้าอันไหนมันไม่เวอร์แล้วพี่ด่าก็คือก็มันไม่เวอร์ไงก็ต้องด่าใช่ไหมทุกคนแต่อันไหนมันเวอร์เราก็ต้องแบบว้าว what the fuck โอเคไปดูกันเลย let's go เม็ดแรกก็ไม่โดน เฮ้ยตัวเดียวตัดตัวเดียวตัดดูทรงแล้วตัวเดียวตัด เฮ้ย red zone เอ้าไม่ล่วงเลยอ่ะนั่นไงกูว่าแล้วตาย red zone ก็ไม่ได้ตึงนะก็ไม่ได้ตึงนะก็ มึงเล่นในโทรศัพท์เหรอ ไม่ใช่นะอันนี้มันในคอมนะ เฮ้ยมันเหมือนนั่งเล็งลูกยิงเลยเฮ้ยยิงแบบสไลด์อ่ะ อันนี้มันแบบยิงแบบลากขึ้นหัวหมดเลยเนี่ยพี่ลองทำแล้วพี่เริ่มทำได้แล้วทุกคน โอ้โหแล้วมันลากเร็วจังมันต้องใช้เมาส์ช้านะครับพี่ไปลองมาแล้วใครที่เคยเล่นแกน Y เร็วๆทำยากต้องเป็นเมาส์ช้าแล้วแบบลากเข้าไปแล้วมันขึ้นแค่นิดเดียวอ่ะ อย่างนั้นอ่ะได้ โอ้โห บาวันไอ้หนุ่มชุดส้ม อันนี้กระโดดยิง หลังๆมาเนี่ยมีน้องๆหลายคนบอกว่ากระโดดยิงไม่ติด มันไม่ใช่ยิงไม่ติดนะครับทุกคนมันต้องกระโดดก่อนนะมันต้องกดกระโดด จังหวะที่กระโดดแล้วเล็งใช่ไหมต้องรอให้เป้ามันลอยขึ้นไปสูงสุดแล้วเป้ามันจะนิ่งเว้ยแล้วค่อยกดยิงมันจะตรงปรึ๊บถ้ากระโดดจังหวะที่กำลังกระโดดพุ่งขึ้นไปแล้วกดยิงเลยเป้ามันจะบานเลยลองไปทำดูลองไปทำดูมันต้องกระโดดลอยขึ้นไปให้สุดก่อน เนี่ย อาจจะต้องเล็งต่ำบ้างเล็งต่ำแล้วแบบค่อยอันนี้ แล้วค่อยลากเพราะเมาส์พี่ไวมากเมาส์พี่แบบพี่เล่นเมาส์ไวอะพี่โอ้โหสองหัวว่ะ หนึ่งหัว สองหัว หัวสุดท้าย มาดิ มาดิก็มาดิสามหัวเฉยงงนะ เฮ้ยมันเล่นช็อตแบบเหมือนนั่งเล็งลูกยิงหมดเลยว่ะเฮ้ยเอ้ย มันกลายเป็นโอเคอะมันสวยว่ะมันสวยว่ะ เฮ้ย มันจะเอาจนแบบช่ำให้ได้ว่ะเฮ้ยตอนแรกมันยังไม่ช่ำนะพี่เคยไปดู stream ไอคินอยู่มันก็ฝึกอยู่เรื่อยๆใน stream แต่ก็ยังแบบไม่ค่อยช่ำใช่ปะแต่ดูจากอันนี้แล้วเริ่มละ ประมาณครึ่งวิติดแล้วเนี่ย เชี่ย นี่อ่ะอู้มันลากได้เร็วจังวะแบบ มันกึกไงวะ โคตรไกลนี่อ่ะ1 เม็ด แล้วมันยากมากเลยนะทุกคนมันไม่ได้ง่ายเลยนะมันยากเพราะว่าบางทีเนี่ยมันลากแล้วมันหลุดซ้ายขวาก็คือไม่โดนเลยนะครับไม่ดูดเลยนะ เป้าต้องอยู่ที่หัวแล้วยิงปุ๊บมันจะดูดครับทีนี้ถ้าเป้าอยู่หัวแล้วกดยิงมันจะเหมือนกับว่าเราล็อกหัวไว้แล้วครับหลังจากกดยิงถ้าเป้าอยู่ตรงหัวมันจะล็อกแล้วต่อให้เป็นปืนที่ยิงหลายนัดอ่ะมันก็คือจะติดหัวหมดเลยเว้ย นี่อ่ะเห็นไหมพอเม็ดแรกมาต่อให้เป้ามันส่ายมันก็จะหัวหมดเลยเว้ยถ้ามันแบบเม็ดแรกที่ยิงเป็นหัวแล้วอ่ะต่อให้ยิงเบาอ่ะมันก็จะดูดหัวแล้ว อันนี้ลาก นี่อ่ะ มันดูชิวอ่ะมันไม่ได้ดูเดือดดาลแบบอลังการแต่มันดูชิวแบบเพลินอ่ะ โห โอ้โห เริ่มช่ำละพี่ว่าอีกสักหน่อยมันจะทำเร็วกว่านี้มันจะแบบชุบฉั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 บเลยอ่ะ นี่ไง นี่ไงนี่แหละมันแบบเนี้ยเวลาล็อกปุ๊บแล้วยิงขึ้นไปมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันดูดแต่ตรงกลางอ่ะถ้าวิ่งออกซ้ายออกขวามันจะหลุดเป้าเลย โอ้ย ยิ่งไกลยิ่งยากครับเพราะมันต้องขยับเมาส์นิดเดียวจริงๆแบบน้อยมาก โอ้โหโอเชเลยมึง ลาก เหมือนเดิมช็อตตึงเหมือนเดิม ช็อตตึงเหมือนเดิมไม่แปลก แต่ว่าเพิ่มเติมมาคือช็อตเล็งลากยิงเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วก็หลายหัวเพิ่มแต่ก่อนจะมีแค่2ตอนนี้เริ่มมีเห็น3หัวก็เยอะมากขึ้น เนี่ย นี่ไง2เม็ดรวด เฮ้ยเนี่ยมันจะหลุดแบบเมื่อกี้แหละโคตรยากเลย ยากจริง นี่ นี่ แล้วชอบมีหลายๆคนนะครับชอบหลายคนชอบบอกว่า มึง acting เวอร์จังเลยแบบอะไรวะเขายิงไก่ร้องโหดยิงอันนี้ร้องโหดเขาไม่ได้ดูว่ายิงโหดไหมครับเขาดู step ครับไอ้พวกที่บอกว่ายิงไก่ร้องโหดมึงไม่ได้ยิงไก่มึงยิงคนทั่วไปมึงเก่งอะแต่กูถามหน่อยว่า step การเล่นทุกคนเข้าใจ step การเล่นไหมในการจะลากเป้าวางเป้าในการจะโยกหรือวาง ice wall หรือว่าการแบบ step ในการเล่นมันดูออกต่อให้จะยิงแบบเป็ดยิงไก่ยิงมึงอ่ะยิงมึงนั่นแหละมันก็ดูออกว่าแบบ step เขาเป็นหรือไม่เป็นแต่ถ้าเป็นแบบมึงไปเล่น rank แดงก็เหอะ rank Grand ก็เหอะแต่มึงวิ่งไก่ต๊อกถือปืนวิ่งไก่ต๊อกวิ่งอ้อมบ้าน step ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่เรียกว่าโหดไงที่ reaction นี่คือเราดู step ครับ แล้วกูมาบ่นอะไรอะครับน้องๆ เนี่ย scope ปั๊บแล้วมันเข้าหัว คือ step ไงมันเราดู step เราเสพ step ครับทุกคน ถามว่าเชิงตึงอัดตัวทำได้ไหมทำได้ เนี่ยแบบเนี้ย สี่หัวนะเนี่ยโอ้ยเกือบ นี่สวย แต่ช็อตสวยช็อตสวย เบมเบม437โอ้โห SVD นี่ อยู่หลังไอวอลอยู่หลังไอวอล ปั๊บปั๊บแน่ เร็วมากนะต่อให้แบบไอ้พวกที่แบบร้องยิงไก่ยิงไก่ยิงเร็วขนาดนี้ยังไงก็ล่วงอ่ะพี่ว่าพี่ดูทรงละ นี่อ่ะหัวแตกกระบาลแยก เฮ้ยว้าว้าปิงปิงว้าว้าปิงปิงนี่หัวแตก motherfucker เป็นไงล่ะ อุ้ย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้คินมันแบบอยากโชว์ step ใหม่อยากเป็นผู้นำบุกเบิก step ใหม่มันก็เลยพยายามใช้ step เล็งลากยิงเยอะๆซึ่งถามว่าทำยากไหมยากดู red dot แต่ถ้าถามว่า ถ้าใครเคยดูบาวันตั้งแต่ยุคแรกก็จะรู้อยู่แล้วว่า step แบบเล่นเฟี้ยวเล่นพิ้วเล่นเร็วอะไรเงี้ยมันได้อยู่แล้ว ไอ้เคนมึงควรเปลี่ยนเพลงน้องมึงควรเปลี่ยนเพลงหน่อยโหล มีอีกหนึ่ง นี่อ่ะกระบาลแยกไปเองหัวหลุดเลยกระจุยเลย ดูดิดูการสะบัดแบบปึ้ง ดูเห็นป่ะเมื่อกี้เป็นแบบลากปึ้งเลยอ่ะ อุ้ย นี่อ่ะตรงๆนั่งนั่งทำไมไกลๆตัวไกลน้อง นี่ เนี่ยดูดิดูจังหวะการเล่นดู step เขาคือมันไม่ใช่ step แบบไม่ใช่ step ไก่ไงเราดู step ใช่ป่ะทุกคนนะ เบม เพราะว่าเฮ้ยสเปซแม่งโคตรโหดเลย วู้ พี่ยังไม่เคยเล่นสเปซแบบใส่ scope มันใส่ scope ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยสเปซมันใส่ scope ได้ด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยอยากเล่น เพิ่งรู้กูไปอยู่ไหนมาไอ้บิ๊ก เฮ้ยสเปซเล็งหัว เฮ้ยโคตรตึง เมื่อกี้ฉุดคิดเอ๊ะสเปซที่อะไรเล็งได้ด้วยวะไอ้สัตว์เล็งได้จริงๆด้วย เพราะว่าพี่เป็นคนไม่จับสเปซเลยพี่ไม่รู้ว่ามันมีของแต่งนี่ไงลากหัวดูดิดู step อ้าว แม่งตึงจริง แม่งเยี่ยมเลย ปั๊บปั๊บโอ้โหมันต้อง จะเล่นสเปซกูจะไปเล่นสเปซกูจะไปเล่นสเปซกูจะไปเล่นสเปซโอเคครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ reaction คลิปของบาวัน motherfucker bitch บอกเลยว่าเป็นการเล่น step ใหม่นะครับเล็งลากยิงดูเพลินดูเพลินมากดูเพลินมากใช้ได้แล้วก็ไอที่ชอบคือสเปซเล็ง ไอบิ๊กเริ่มข้องใจละไอบิ๊กอยากเข้าเกมละไอบิ๊กอยากเข้าเกมละไอบิ๊กจะไปยิงสเปซเล็งได้ด้วยเฮียโคตรเท่ โอเคนะครับผมน้องๆหนูๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับคลิปต่อไป Are you okay ใครอยากดูแล้วอย่าลืมบวก 99 ให้พี่ด้วยโอเคนะครับถ้าใครชอบนะครับผมติดตามกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ